วิธีการเข้าโหมดบำรุงรักษา เปิดสวิตช์ออน ปลดเบรกมือให้อยู่ในตำแหน่งว่าง เหยียบเบรกค้างไว้ และกดสวิตช์เบรกมือลง สัญลักษณ์ตัว P หายไป หลังจากนั้นให้เหยียบแป้นคันเร่งค้างไว้ แล้วกดสวิตช์เบรกมือลงค้างไว้ แล้วออฟออนกุญแจ ออฟ แล้วก็ออนกุญแจ สัญลักษณ์โหมดบำรุงรักษาจะโชว์แสดงขึ้นมา นี่ก็สามารถถอดเบรกหลังที่เป็นเบรกมือไฟฟ้าได้ ส่วนวิธีการคืนค่าทำเหมือนกันแต่เปลี่ยนจากกดสวิตช์ลงให้เป็นกดสวิตช์ขึ้น วิธีการเหยียบคันเร่งค้างไว้ ดึงสวิตช์ขึ้น แล้วออฟออนกุญแจใหม่ หากเท่านี้